สวัสดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มานาพะนะ มานามาส่งข้าวบักอายากับหมู่พวกเพิ่นอยู่นาว่าซั่นเพิ่นว่า แม่นิดก็เลยมาว่ามาส่งข้าวส่งน้ำว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มากับไอ้ชาติ กับอีแม่ชวาลาเฮานั่นล่ะ คันมาแล้วผัดจะว่านาอยู่ไส จะว่านาอยู่ไสพี่น้องเอ้ย จังได๋จะเห็นมีตั้งแต่รถจอดซาบลาบอยู่ เอา มันต้องได้ไปถามไอ้ชาตินี่ มันแม่นเนี่ย เอา <laughs> พี่น้อง ว่าแม่นไส ตั้งขี้แท้มันมีตั้งแต่รถคณะเจ้าของ คือแม่นเพิ่นมาลำ คือแม่นไส มาสิแม่น โอ๊ย ไปถามไอ้ชาติจักบาทก่อนเด้อซั่นพี่น้อง ไอ้ชาติ ไอ้เหลือง เดี๋ยวนี้มันพามาไสก็จะมาว่ามานา คือล่ะ มาว่ามานา
มานาอยู่แต่ว่ามาแวะนี่ก่อน
แวะนี่มันแวะของไผ โรงงานติ คือแม่นอีหยังติจ้า
แต่กี้มันเป็นป่าม่อนไหมครับ เป็นป่าม่อนแม่ใหญ่เฒ่าของแม่ชวาลานี่ล่ะ
ของอีแม่ใหญ่อะ
ครับ แต่กี้มันเป็นสวนม่อนหม่องนี้
โอ้
เก่าเนี่ยเคยอยู่นะครับ นั่นเฮือนหลังเก่า
โอ้
ครับ อันนี้เฮือนของแม่ประภา นั่นแม่ปานาง พี่สาวแม่ครับ บาดนี้ก็โจกสาอยู่นาครับ ดินมันบ่มีหว่างเอาไป ก็เลยมาถมหม่องนี้ขึ้น พอดีอยากเฮ็ดเป็นอู่รถครับ ก็เลยเอารถหมอลำมาจอดหม่องนี้แหละครับ มันก็เป็นอู่รถหม่องอีกหม่องหนึ่ง
โอ้ย พี่นิดละว่าแม่นโรงงาน พาพี่นิดมาเฮ็ดกับข้าวไปส่งซุมอยู่นา แต่ว่านาอยู่ไส พี่นิดว่าจังซี่ ป๊าด
อันซื้อหยังในตลาดแน่ว่างั้น
เอาก็ซื้อเห็ดละเนาะ กับผักหวานแม่ล่ะ
แกงเห็ดกับผักหวานติ
สิแกงเห็ดกับผักหวานเด้มื้อนี้ เอาพี่นิดนี่ล่ะสิเฮ็ดอ่ะ
ติ โอ้
ไปเบิ่งเฮา อันพุ่นกะแม่นติอ้าย เนี่ย
ครับ มีฟาร์มหมูเห็ดลุงสี
ป๊าด บักอ้ายพี่นิดมาเงือดแท้ สั่งมาดูแลเบิ่งหมดเนาะ เอา
มีผู้อยู่พี่นิดมาเฝ้าเอาบ่
เอาพี่นิดอยากมาอยู่เด้ แม่นมาอยู่หมดปี พี่นิดก็บ่คิดฮอดบ้านเด้นี่ ปื๊ด แต่ว่าคันคนมาเห็นก็สิว่าโรงงานติเนาะ พี่นิดบ่มาจักเทื่อเด้ล่ะเนี่ย พี่นิดบ่ฮู้จัก
ครับ
ป๊าด อันนี้แม่นหยังซั่นมื้อนี้
อันนี้ห้องน้ำครับ ห้องน้ำหนึ่ง
เอาเฮ็ดห้องน้ำในโตแม่นหมดหั่นนะ
แม่นครับ
ปื๊ด เอามาทันสมัยคักแต่อันนี้ห้องนอน
หม่องนอนหม่องพักครับ
อันนี้ก็แม่นอีก
ผู้ใดมาแวะก็มาพักที่
ห่วย ป๊าด มาอาเขตแต่ยามใดเนาะบาดนี้
ครับ
พ่อเฮ็ดหยังพ่อ
เอาตู้มันข้าวแห้งไปให้ปลานะ
อ้าว แซ่ข้าวแห้งไปให้ปลาครับ ข้าวกินบ่เบิด
โอ้
มันเหนียวครับ อุ่นหลายเที่ยแล้ว
ย จังซี่แล้ว บ่อึดแนวเฮ็ดแนวทำ
ครับ
ปาด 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 อันผักอีตู่ ปาด ผักอีตู่ก็จะมาหลายหาหลายขาด ผู้ใดมาปลูกไว้แม่นแม่บ่ คือผู้ใด
น้องเบาหวิวนี่เป็นผู้เฝ้าอยู่นี่
เนี่ยน้องเบาหวิวเป็นผู้
ครับ
ปา มาไปตอนซ่อนแท้
หมากแหงให้แน่สิไปบ้านบ้านเฮา
พูดบางแหงมันมาพักอีตู้น่ะติจ้า
หมากแหงเด้อ
เอามันพอจะได้แหงไปและล่ะ
เอาได้
เอ๊ะ พี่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 โอ้ยโอ้ยพี่น้องบ้านเมียงเอ้ยมาเบิ่งซอยกัน
กูเอาไปบ้านบ้าน
อ่อนซ่อนหลาย เบิ่งเป็นหยังมีแต่แนวอยู่แนวกินเอาบักเขือเทศบ่จ้า
บ่
เด้
จะไปรับเขา หมู่อยู่นี่เขาสิตำ
ป๊าด พี่สะระแหน่กับพ่อสะระแหน่ ว่ามันนั่นบ่ล่ะล่ะ
งามหลาย
โอ้ย พี่น้องบ้านเมียงเอ้ยมันก็สามารถไปตอนซ่อนแห้งแท้น้อเนาะ ป๊าดบักนาวอยู่พุ่นก็บ่อึดเป็นร้อยๆต้นอ้ายคันบักนาวเป็นร้อยๆต้นอยู่พี่ก็นั่นคันห้ามันหลายสิเฮ็ดจังได๋หีเนี่ย
ของบ้านรัตนศิลป์
ฮะ ป๊าดบ่คันมันบัดมันพุ่นแม่ล่ะบัดมันเป็นหมากหลายๆพุ่นเฮาสิเฮ็ดจังไดคันหาขายบ่ได้อะ
บักนาวเนี่ย
ป๊าดอ้ายอ้ายอ้ายนี่ แล้วเบิ่งดูพี่น้อง
เออน้ำดีน้ำ
เบิ่งดูเบิ่งดู ดันเด็ดแล้ว เด็ดลองมาดมเบิ่งว่ามันหอมคืออยู่บ้านเฮาบ่พะนะ หอมอยู่ หอมคือกันอยู่ดอกว่าใดอะ
บ้านที่นี่บ้านนี้ไปเฮ็ดกับเขาวเด้อบ้าน
เฮ็ดกับข้าวทันตัวละ
เฮ็ดกับเขาวให้พี่น้อง
เออแจ้งทะเดสร้างทะเด
ครับ
ป๊าด
เดี๋ยวให้แม่นิดโชว์ฝีมือกับเขาวนะครับเพิ่นสิแกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ดกับก้อยกุ้งน้องเบาหวิวนะครับน้องเบาหวิวไก่ก้อยกุ้ง คุณแม่ชวรานะครับ
มาดาล่างมาแล้ว
แกงผักหวานใส่เห็ด
โอ้นี่แหละครับ เมนูเด็ดพี่น้อง
แกงผักหวานใส่เห็ด
เมนูเด็ดในมื้อนี้แกงผักหวานใส่เห็ด
ผู้เพิ่นเป็นแม่
แล้วก็ตำบักทั่วน้องเบาหวิวเนาะครับผมมีบักกอกพร้อมพี่น้อง
ย่านลูกย่านเต้า
เขือเทศ
พี่น้องเอ้ยจังสิก็คือแต่แม่แซ่บๆนะ
ครับผม
มันเป็นหยังไอ้นางแกงนะจ๊ะ
เออ
โอ้ตัวสีแกงติ
พี่นี่โชว์ฝีมือ
พี่น้องเอ้ย เอาเข่ามาส่งผู้นอนเฝ้า เฝ้ารถเฝ้าล่าเฝ้าบ้านเฝ้าซอง เลยเอาเนื้อกินมาส่งเขา เอาผักหวานกับเห็ด มาแกงใส่กัน อีเงาะพันว่าก้อยกุ้งแล้วล่ะพะนะ เพิ่นซื้อกุ้งมาก้อย
เออ
กะสิซุ่มเขากินดิบกินได้ล่ะเขาจังสิกินกุ้ง ผู้แม่ก็บ่กินดอก
ผู้ชาย
เออหมู่ผู้ชายเด็กน้อยผู้ชายเขาสิกิน ผักหวานกับเห็ดบดแล้วก็ปลานิ่นติว่าหั่นสิเอาใส่บ่ปลานิ่นสิแกงใส่กันบ่ บ่ใส่เนาะมันสิบ่แซ่บเอาบ่ต้องเด็ดมันดอก เอาไปแกงโลดไปล้างไปล้างล้างแล้วก็แกงเลย นี่ล่ะอาหารอีสานของแซ่บอีสานเฮาแกงเห็ดบดเห็ดคนผู้ยังหนึ่งเอิ้นเห็ดกระด้างเห็ดกระด้างมันต้องเฒ่าซะก่อนตัวจังเอิ้นอันนี้มันเป็นเห็ดบดเด้นี่บ่แม่นเห็ดกระด้างเด้นี่ล่ะพี่น้องชีวิตเจ้าไร่เจ้านา ชีวิตชาวไฮ่ชาวนา ตื่นขึ้นมาก็ไปไฮ่ไปนา นี่ล่ะ โรคโควิดเฮ็ดให้คนหวนกลับขึ้นมาปลูกอยู่ปลูกกิน มาสร้างไฮ่สร้างนา สร้างเวียกสร้างงาน
แกงเห็ดบดให้ลูกลิงสดเด้
เออ
ลูกลิง
ปลูกอยู่ปลูกกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตามรอยพ่อรอยแม่เพิ่นพาเฮ็ดไว้ มีแผ่นดินเฮาก็ต้องปลูกต้นไม้ ปลูกผักอีตู่ ปลูกบักนาว ปลูกซุแนว บ่ต้องให้มันได้ซื้อ ให้มันได้ซื้อเป็นส่วนน้อย แนวใดเฮาเฮ็ดบ่ได้จั่งให้มันได้ซื้อ นั่นล่ะ คือพ่อแม่เพิ่นพาเลี้ยงมาจั่งซี้ก็เฮ็ดไปจั่งซี้ บ่ต้องไปท้อแท้ดอก ปลูกกินเอา เห็นบ่พ่อใหญ่สำริด ลาวโฆษณามีแต่คนปลูก เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตั๊ว ที่ลาวว่าซั่นเป็นพันๆ ไร่ รวยว่าซั่น มหาเศรษฐีพ่อใหญ่สำริด เอ้ย ลาวก็ขายปุ๋ยขายซุแนว ลาวรวย นั่นล่ะ พ่อใหญ่สำริด ลาวเป็นตัวอย่างคน ไอ้ย่าแล่นรอบบ้าน ลาวไปส่องเบิ่งมื้อหนึ่ง โอ้ย มาอ่อนซ้อนอยู่หลาย อ่อนซ้อนพ่อใหญ่สำริด นั่นล่ะ ผู้เพิ่นตื่นก่อน เพิ่นเฮ็ดก่อน เพิ่นสร้างมาก่อน เพิ่นบ่ได้ทุกข์ได้ยาก ให้มันเกิดลงไปโควิด ลาวก็บ่ได้อ่อนซ้อน เพราะลาวรวยคักแล้ว ลาวขายปุ๋ย ขายปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร เลี้ยงปลา เลี้ยงหยังมีเบิดในบริเวณบ้านลาว บ่มีแนวสิบ่มี นี่ล่ะพี่น้อง คันดูคันขยัน มันก็บ่ท้อแท้ มันก็มีทางออก บาดนี้แม่นิดลาวก็กำลังตำแจ่วเด้ บัดสิตำใส่แกงเห็ด เพิ่นว่าเพิ่นแกงแซ่บ เพิ่นบ่ให้ผู้ใดแกงเด้ เพิ่นสิแกงเอง ลองฝีมือพะนะ พี่น้อง ถ้าเบิ่งมันสิแซ่บปานใด แม่นิดแกง เอา ไอ้ชาติ เอาบ่ มีดอกแคมาลวกบ่ คือมันเบิดหุ่นมันแล้ว เบิดรุ่นมันแล้ว ดอกแค กินหยังนี่ สลัดหัวหยอง สลัดหัวหยองแซ่บเด้ หม้อเดือดไป เอาหยังใส่น้ำยานางบ่หรือจังใด แกงธรรมดาเนาะ อย่าใส่ดอกน้ำ
ก้อยกุ้งแล้วเจ้าละ เจ้ โอ้
อย่าเด็ดแต่สะระแหน่
คือบ่ผักขามาปลูกไว้จักต้นนี่ อยู่นี่เขาบ่ทันมีผักขา
นี่ล่ะพี่น้อง
ปลูกจักต้น
น้องเบาหวิวนอนเฝ้าอยู่นี่ เพิ่นกระโซกสองสามรอบแล้วเด้ครับ
ได้รางวัลที่หยังก่อ อีหล่ารอบนั้นได้รางวัลที่หยังก่อ รางวัลที่ 3 สองใบ
ได้รางวัลที่ 3
อันนี้ก็ได้
สองใบ
สองใบครับผม แล้วก็มาได้เลขท้ายเลขหน้า เลขหลังสองสามรอบแล้วครับ เพิ่นถืก เพราะว่าสงสัยพระภูมิเจ้าที่อยู่หม่องนี้ เพิ่นสิถืกชะตากับน้องเบาหวิวครับพี่น้อง
306 ได้
เพราะว่าปิดวงพักการแสดงก็แม่นเพิ่นเป็นผู้มาเฝ้าใช่บ่ครับ
ที่หม่องนี้เป็นที่ที่ให้โชค จังตอนนั้นไอ้มังนี่มาเอาน้ำหดที่
หลานแม่นบ่
หลานชายลูก หลานลูกพี่สาว มันมาหดที่แปลงนี่ล่ะ เอามาหด พอเฮาใส่ดินไว้แล้วเฮาก็เอาน้ำมาเทใส่นะ ขังไว้ ไอ้มังได้รางวัลที่4 2ใบ
โอ้
ไอ้มังแม่มันได้รางวัลที่4 2ใบได้อยู่นี่ละ
เขา
ผู้มาขายก็มาขายนี่ละซื้ออยู่นี่ละมองเดียวกันกับเบาวิวได้รางวัลที่3 นี่ล่ะมันเป็นที่แห้งที่ไฮโซ
ครับ อืม
ที่ไฮโซ วิว ไอ้แม่นี่มานำจะกูได้เด้อมานอนนำสิมานอนเอาโซ
โศกก็ที่มองนี่
ที่ปู่ย่าที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ
ที่มุ่นมั่งที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ที่มุ่นมั่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่แต่กี้แต่ก่อนมันเป็นโรงสีครับอยู่นี่
มุ่นมั่ง
พ่อเลี้ยงหมูเป็นฟาร์มสมัยตั้งแต่
บ่ทันได้ตังเฮ็ดโรงสีขึ้นแล้วแต่บ่ทันเอาเครื่องมาใส่บ่ทันเอาเครื่องมาใส่
โดนๆบ่ตั้งแต่กี้ว่า ครับ ผมบ่ทันเอาเครื่องมาใส่ติแม่
บัดนี้ตำรวจได้มาจับไม้ พอตำรวจมาจับไม้ปุ๊บก็ไปทูลหลวงปู่
ครับ
เพิ่นเลยว่าน่ะเทวดาช่วยพวกเจ้าบ่ให้ไปเป็นทาสคน เฮ็ดโรงสีนี่มันลำบาก
เอาว่า
ต่อไปมันสิไปตักเอาเขาอยู่เราเขาคนนี้มาสีเขา มันดีแล้วที่เขามาจับ มันจังสิบ่ได้ตั้งโรงสีมันก็เลยมาเอาโครงสร้าง ทั้งเทิงมาเนี่ยเป็นเฮียนบักไงเป็นโรงสีปิ้นแก้วบักไงดี มาเอาส่วนนี่ล่ะ
ครับ
8ห้องเลยเนาะ โรงสีใหญ่8ห้องจ้ะ มาเอาตัวนี้ล่ะไปปลูกบ้านทั้งคุณเพิ่นว่ามันปลูกได้อยู่มันบ่ได้ตั้งโรงสี
เอาไปปลูกบ้านอยู่บ้านสะอาดครับ
นั่นล่ะก็เป็น
บ้านเลขที่111เนาะแม่
บ้านเลขที่111เฮียนต่ำๆบันไดขึ้น5ขั้น
ครับ อืม
ขึ้น5ขั้นเพราะเพียงนี่ล่ะ นั่นล่ะมองนั่นล่ะ
ครับ
ที่เอาโรงสีอยู่นี่ล่ะมันบ่ทันได้เป็นโรงสีดอก
ตอนนั้นหลวงปู่หมันหลวงปู่คงหลวงปู่ชอบหลวงปู่คำดี
นั่นล่ะ
หลวงปู่เงินเงินทองมั่นคงหลวงปู่ไหมา
นั่นล่ะ
ไปไหว้เทิงหิ้งพระครับให้หมอลำกราบไหว้สักการะบูชาแต่ว่า อภินิหารเกิดพี่น้อง ขึ้นไปยามไหนรูปเพิ่นสิลงมาอยู่พื้น ขึ้นไปบัดรุ่นก็ลงมาอยู่พื้นจับขึ้นไปไว้รอบรุ่นมาก็มาลงมาอยู่พื้นอีกครับเลยไปกราบเรียนหลวงปู่ หลวงปู่บุญท่านนี่ครับไปกราบเรียนเพิ่นว่า เปียงรูปหลวงปู่หมันหลวงปู่คำดี
บ่แม่นมันตกแต่ละองค์เป็นกลุ่มแม่เว้าผ่านไปแล้ว
หลวงปู่ แม่นมึง เจนั่นล่ะว่าให้พี่น้องฟัง
อย่าเว้ามันสิบ่ถือ
ครับเงินทองมั่นคงนะครับ
เว้าไปตามความเก่ามันสิบ่ถือ แม่เว้าผ่านไปแล้ว
เพิ่นก็เลยว่าอภินิหารเกิดจังซี่นะครับนี่ล่ะเกี่ยวกับธรรมะนะครับผม หม่องนี้ก็พามากอะเอากับเขามาส่งอ้ายเพิ่น ก็เลยพากันเขามาเฮ็ดอยู่ในบ้านนะครับที่จริงอยู่ตรงหน้าก็
มีครัวอยู่
มีครัวมีหยังอยู่เนาะครับ
แม่นี่เราอยากเห็น
พอดีแม่ครัวเพิ่นอยู่นี่ครับน้องเบาหวิวเพิ่นนอนเฝ้าอยู่นี่
เป็นผู้เห็นไปส่ง
เป็นผู้เฮ็ดไปส่งอยู่หน้านะครับ
สิมานอนนำแม่วิวจักมืออยู่สิมานอนเอาโซ่
แม่นอยากได้โชค
อยากได้โซ่
ฝันดีตัวเราอยู่อ่ะ เดี๋ยวนี้มันกลับฝันแล้วแต่มันบ่บอกผู้ใดมันว่า
ได้จะได้ลูกรอบนี่ ท่านฝันไป
ฝันแล้วมันบ่บอกถามแล้วมันก็บ่บอก ว่าบ่บอกผู้ใด
เพิ่นว่ามันมีบ่พร้อมกันบัดนี้สิมานี่
คันเช็ดน้องมันถ้ามันบอกคนว่ามันบ่ถือบ่ได้บอก
จ้า มันมีบ่พร้อมกัน มันมีคนละเที่ย
แม่นบ่ล่ะคันบ่บอกอีหลีก็เขียนใส่กระดาษน้อยๆให้แม่ก็ได้ดอก เออ
นี่แหละครับวิถีชีวิต ชาวไร่ชาวนานะครับผมถึงสิเป็นหมอลำก็ ถิ่มพื้นเพ คำว่าลูกชาวนาบ่ได้พี่น้องเอ้ยมีที่มีฐานมีหม่องเฮ็ดหม่องสร้างหม่องเฮ็ดหม่องทำ ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปจังซี่แหละครับสภาวะช่วงนี้ก็เหลือตนหมอลำนำกันเหลือตนประชาชนราษฎร
เว้ย
รากหญ้านะครับผม บ่มีหม่องเพิงหม่องพักพาอาศัยแล้วครับหม่องหันใจได้ก็คือนี่แหละครับ นำไร่นำนานี่แหล้ว มื้อนี้ว่าสิเขียนก่อนลำแม่เพิ่นเอามานะครับบ่ทันจบเรื่องซ้ำบาด <laughs> เสียเวลาอยู่ว่าเจ้า
หลายปานใดอะ
มันก็จบเรื่องแล้วครับเพียงแต่มาเกาเรื่องซื่อ
ลอกซื่อๆลอกส่งเขาซื่อๆพอเลี้ยงมันจบแล้ว
ๆมาเกาเรื่อง เรื่องมันจบแล้ว
ลอกส่ง
แล้วเนี่ยแต่
แยกตำแหน่งแยกตำแหน่ง
แยกตำแหน่งอันเสียส่งเขาซื่อ
ครับ
เออ
แยกตำแหน่งส่ง
ก็ดีได้อล่ะ ใช่แล้วให้เขา
อ้าว พวกเขาทาแต่ว่าอาหารแม่ แกงเห็ดบด
จ้ะให้ลูกลิงสด ลูกลิงบ่สด
แกงเห็ดบดให้ลูกลิงสดลูกลิงบ่สดน้ำฮ้อนลวกลิ้นลูกลิง
ลวกซื่อๆก็จะบ่
พี่นิดมากมาก
สิใส่หยังล่ะเบา มีกระปุกบ่
เขาก็ฮ้อนๆตัวนี้เนาะ
มี
ถุงใส่อยู่
นะ
ครับเว้ย
เอาอ่อน
ฮ้อนอยู่ฮ้อนอยู่ครับ
เอามาหนึ่ง
นึ่งแล้วไหม
แบบนี้วัน
ลูกลิงบ่สด
ป้าดมางามถึงวันเขา เขาเฮาตัวนี้
คนละสีเลยกับ
อีกจักพักหนึ่งสิพาพี่น้อง ออกไปหน้านะครับผมเอากับเขาไปส่งอ้ายใหญ่สุริยาเพิ่นกับสมาชิกทีมงาน
กุ้งกับมีพี่น้อง
จักคนคือแม่ประมาณ
หนึ่งอีกอดสองอีนัด
แปดเนาะ
ยัน
8คน
ที่ไอ้
ไอ้ต้อม
ต้อมห้าบักตีกิโลหกบักมีเจ็ดบักยมแปดเบีย
8คนนะครับ
แปดคน
สมาชิกในทีมงาน ตอนนี้พี่นิตยากับน้องเบาหวิวกำลังเฮ็ดเมนูอยู่ครับ ตำบักทั่วกับแกงผักหวาน
เนี่ยว่ามันตำตัว เอาไปแย่งใส่
เอาพี่ลามาให้แม่นี่สาธยายแกงเห็ดบดให้พี่น้องฟังมึงดูนี่
นี่วิธีแกงคือเอาปลาร้าใส่ไปเลยจ้า
สูตรบ้านงิ้ว
นี่สูตรบ้านยิ้วนี่จ้า
สูตรบ้านงิ้ว
นี่ไง เนี่ยพี่น้อง แซ่บ
สูตรบ้านงิ้วโอ้เป็นตาแซ่บพี่น้อง
กำลังปด เดี๋ยวจังสิเอาผักหวานใส่พี่น้อง เอานี่สะก่อน ตาแซ่บป่ะพี่น้อง นี่แหละจ้า นี่แหละ
มันลบไปบ่มาก
นี่แหละ เดี๋ยวซิมก่อน
เอาปุ๋ยมานำ เอาปุ๋ยที่มา เออ เขาขับเลยได้เลยนะ
สูตรของฉันเองค่ะ สูตรของฉันเอง เฮาอยากแซ่บเฮาก็ต้องนั่นแซ่บ โอ้นี่มาเบิ่งไว้มาเบิ่งตำกุ้งไอ้วิวขัวซะก่อนติล่ะ
จ้า
ป๊าดอีหลามานะไม่แท้ลูก ปื๊ดถ้าว่าแม่นเฮ็ดเทียมจังน้อยแน่ปัง
อ๋อก้อยสุกจ้ะละ
จ้า
ก้อยสุกเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยว แซ่บ
ขอบคุณค่ะ
ป๊าดมาสร้างคักแต่ละ
แต่ว่าลืมใส่บักกอกแม่ต้องใส่บักกอก
เอาใส่ติละลูกมันบ่ได้สมแหม
อีหลาบ่มาแต่เฮียนสิแม่ใส่ไว้ในตู้เย็น
มันบ่ได้สมแหมล่ะ
เด้อมันก็ใส่บักกอก
อยู่ในตู้เย็นแม่
โอ้ยฉลาดเลยเว้ย ฉลาดเอาเก็บบักกอกไว้ดีหน่อย
ป๊าดใต้พุ่นติล่ะเดี๋ยวเอาปลาร้าใส่อีกจักหน่อยก่อน
ฮัลโหลล่ะ
พอดีแล้วเนาะแม่
เออ
พอดีแล้วล่ะความเข้มความจางโอเคเลย
โอ้ยเดี๋ยวแม่
เอาเหลือแต่ขาดเปรี้ยวเอาบักกอกใส่สิโอเคเลย
ก็กินเก่าได้ดอกนี่ล่ะ เออ โอ้ยมื้อนั้นพักกัน
เดี๋ยว เอานั่นนะ
ตลาดจำยอดก็สิมาแวะกินข้าวนำการออมคอมไว้โอ๊ย
โอ้ยแหดก็
หมู่แม่ได้อยู่เทินอวยกลับไปพูดไปกินร้านนั้นอีหยังร้านของมัน เราเป็นตำรวจอยู่แม่น
ชูรสใส่ก่อน
นั่นล่ะ แม่น
ใส่หลายแซ่บหลายที่เพิ่นว่า
แม่นแม่
เฮ็ดหยังอยู่นี่ขายของ
แกงเห็ดก็แล้วแล้วก้อยกุ้งก็
อันนี้สิเอานี่มาใส่บัด
อันนี้เดี๋ยวไปส่งอัน
เออนั่นล่ะค่อย
ส่งงานอีงาได้บัดนี้จ้า
ที่ลาเห็นไรสวยสิ
เนี่ยจ้า เอาผักหวานใส่แล้วนะคะ
เออนั่นล่ะ
นี่
ดี เบาวิวมันทำแก้วกุ้ง
พี่น้องเลย
เออ เดี๋ยวสิบอก
เอาผักอีตูมาลูกบัดเนี่ย เอาผักอีตูมาเลย
ใส่ผักอีตูแล้วก็แล้ว
ใส่ผักอีตูแล้วก็จบพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยลูกสาวกระโทรมาเห็นไรสดนะ
ลูกสาวทางใด
ไก่ย่างวินเนอร์ไก่ย่างผู้เวียงสามแยกผู้เวียง บาดนี้จังไรว่าเห็นแม่ไรสดแล้วว่า คุณฮอด ที่แม่บอกเพิ่นว่ากินปิ้งไก่ให้หนูน้ำแน่พะนัง ร้านวินเนอร์ ร้านวินเนอร์เด้อพี่น้องสามแยกผู้เวียง
เวียงแม่นบ่
ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บร้านวินเนอร์สามแยกผู้เวียง
แยกผู้เวียง
ไก่ย่างก็แซ่บ
เด้อครับ
ตำบักหุ่งก็แซ่บ ไอ้ชาติว่ากินฮอดอยู่เด้อพี่อึ้งพะนะ
กินฮอดอยู่
เออ ไปแวะกินเด้อพี่น้องเด้อร้านลูกสาว ลูกบุญธรรม เพิ่นเอาบักนาวให้เพียต้นบักนาวที่ไล่สดออกไปให้เบิ่งก็มีแต่ของลูกสาวอึ้งนั่นล่ะ เออร้านวินเนอร์ให้มา เทิงอยู่อันบ้านหมอลำ
เออบ้าน
แล้วก็อยู่บ้านหนองเต่านี่ก็แม่นของร้านวินเนอร์ให้มา บักนาว
แล้ว
อยู่บ้านเจริญก็หลาย เพิ่นเป็นคนใจบุญตั๊ว ทำบุญทำทาน ไปจังหันบ่ขาด บัดนี้ก็ปลูกบักนาวไว้ก็ ปลูกบักนาวไว้ก็บอกไปเอามาฟรีๆ เด้ ให้แม่ไปเอาซื่อๆ เด้ ความฮักกัน เอ้ย จะมันดี ลูกสาวลูกเขยก็ได้ ไปแวะกินข้าวนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
สามแยกภูเวียง
เออ สามแยกภูเวียง
เป็นตึกอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
แม่สิกินข้าวไอ้ชาติเว้าต่อบัดนี้ มันสิขาดตอนการกิน
ครับผม
มารดาซิมจักหน่อยบ่แกงเห็ด
โอ้ แกงเห็ดพินิจแล้วล่ะครับ
ออกไปกินน้ำ
เด้
พ่อกินบ่พ่อ
ขอบคุณทุกแรงใจเด้อพี่น้อง
อยู่นี่ก่อนไปหยังจังไปนะเนาะ กินนี่ล่ะฮะ
ขอบคุณทุกแรงใจนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเพจบ้านรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์นะครับผม ช่องยูทูบของเจี๊ยบ ฐิติมา กับผมหนึ่งสุรชาติด้วยเด้อครับพี่น้อง ทั้งพี่ใหญ่สุริยาด้วยนะครับผม ขอให้พี่น้องสู้ต่อไปนะครับผม จังได๋กะอย่าปล่อยอย่าท้อนะครับผม ตาหมอลำยังบ่ท้อครับ เฮาต้องสู้กับชีวิต ช่วงวิกฤตโควิด-19 นะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผมพี่น้อง
ไปขอเงินแม่
พ้อกันอยู่